นี้มาทำเมนูเบิ้ลข้าวกัน ก็คือน้ำพริกหมูสับบอกเลยว่าถ้วยแค่นี้กินข้าวได้เป็นหม้อ
พอดีเป๊ะ
เริ่มมาก็เอาหอมแดงกับกระเทียมมาซอย วิธีซอยหอมทำน้ำพริกจะซอยหอมตามด้านขวาง จะทำให้หอมแดงแหลกง่าย กระเทียมก็ซอยด้านขวางเหมือนกัน จะซอยบางหรือซอยหนาก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดต่อ ถ้าใช้มีดไม่คมมาซอยหอม จะทำให้หอมไปรอยช้ำแล้วน้ำมันหอมระเหยก็จะออกมาเยอะ จะทำให้แสบตานั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมลับมีดก่อนด้วยล่ะ ซอยเสร็จแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วก็เอาไปผัดต่อได้เลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็ใส่หอมแดงกระเทียมที่ซอยไว้ ผัดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนสุก ถ้าใครผัดแล้วกลัวไหม้ก็เติมน้ำลงไปได้นิดนึง จะทำให้หอมนิ่มขึ้นด้วย ต้นๆจะผัดจนมันนิ่มเป็นสีน้ำตาลคาราเมลแบบนี้เลย บอกเลยว่ากลิ่นมันจะหอมแล้วก็หวานมาก แล้วก็เอาไปใส่ครกตำได้เลย
ตำให้เป็นเนื้อหยาบหรือละเอียดก็แล้วแต่ชอบ ขนาดนี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย
เสร็จแล้วก็เอากระทะใบเดิมมาผัดหมู พอหมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่เครื่องที่ตำไว้ อย่าลืมล้างครกลงไปด้วยล่ะ อันนี้แหละทีเด็ด แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ถ้ารู้สึกว่าแห้งไปก็เติมน้ำได้นะ แล้วก็มาเตรียมปรุงรส ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก น้ำปลากะปินิดนึงเพิ่มความนัว ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ ค่อยๆปรุงค่อยๆชิมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้ารสจัดเกินมันจะแก้ยาก ของต้นๆจะออกเป็นเค็มเปรี้ยวหวาน พอได้รสที่ชอบแล้วก็ใส่พริกลงไปได้เลย อันนี้เป็นพริกคั่วเองนะ มันจะไม่ค่อยแดง แต่รสชาติที่เผ็ดร้องขอชีวิต แล้วก็เหมือนเดิมค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆชิม
อืมอร่อย
ได้รสที่ชอบแล้วตักใส่ถ้วย อันนี้ทำทีเดียวเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินได้อีกหลายมื้อเลย
นี่มีข้าวเผ็ดแน่เลย อืมอร่อย เริ่มเผ็ดแล้วนะ มันต้องคลุกข้าวให้ดูนะน่ากิน ฮ่าฮ่ามาจากอนาคต จกน้ำพริกงับ หืมคุณเอ๋ยนี่ หืมพอดีเป๊ะแค่นี้ก็แบบเข้มข้นแบบสุดๆ